บารมีเป็นชาวนา มีความเป็นอยู่เรียบง่ายตามอัตภาพของชาวนาทั่วไป เขามีภรรยาแล้ว แต่ไม่มีลูกด้วยกัน ต่อมาภรรยาของบารมีล้มป่วยลง และมีอาการทรุดหนักอย่างรวดเร็วจนเสียชีวิตในที่สุด ยังความโศกเศร้าเสียใจแก่บารมีเป็นอย่างยิ่ง บารมีเป็นพ่อม่ายอยู่คนเดียวมาได้ระยะหนึ่ง จึงจัดผู้ใหญ่ไปสู่ขอหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสายพิน ซึ่งอยู่คนละตำบล ตำบลของสายพินห่างจากตำบลที่บารมีอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตร เมื่อพ่อแม่ของฝ่ายหญิงยินยอมตกลงยกลูกสาวให้บารมีแล้ว พิธีแต่งงานจึงจัดขึ้นที่บ้านของเจ้าสาว หลังจากพิธีแต่งงานผ่านพ้นไปแล้ว จะต้องส่งตัวเจ้าสาวไปอยู่บ้านเจ้าบ่าวตามประเพณี แต่สายพินผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมที่จะไป ขออยู่ที่บ้านตัวเองต่อไปอีกระยะหนึ่ง ซึ่งบารมีก็ไม่อาจขัดใจได้ เวลาผ่านไปหลายวัน สายพินก็ไม่ยอมไปร่วมห้องร่วมหอกับบารมี ทำให้อดีตพ่อม่ายขุ่นเคืองใจเป็นอย่างยิ่ง บารมีเดินทางมาที่บ้านของเจ้าสาว ซึ่งเป็นภรรยาของเขาหลายครั้งหลายหน เพื่อจะรับไปอยู่ด้วยกัน แต่สายพินกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมที่จะเป็นภรรยาโดยสมบูรณ์ของบารมีเสียที ทำให้บารมีเกิดความระแวงสงสัย พร้อมกันนั้น เขาได้สังเกตเห็นสายพินมีความสนิทสนมกับชายชื่อมงคล ซึ่งอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน และมีความสนิทสนมกับสายพินเป็นพิเศษ ทำให้บารมีปักใจเชื่อมั่นว่า สายพินภรรยาของเขานั้นเป็นเพียงแต่ภรรยาในนามของเขาเท่านั้น และมีความสัมพันธ์ฉันคู่รักกับมงคลมาก่อนแต่งงานกับเขาแล้ว การที่สายพินยอมเข้าพิธีแต่งงานกับเขา ก็คงเนื่องจากไม่อาจขัดขืนอำนาจบังคับจากพ่อแม่ของนางได้ บารมีจึงเพิ่มความขุ่นแค้นมากขึ้นกว่าเดิม เขาคิดว่าการที่สายพินไม่ยอมไปอยู่กินกับเขา เป็นเพราะนางยังใฝ่รักในตัวไอ้หนุ่มมงคลอยู่ และไอ้หนุ่มคนนั้นก็คงยุแย่ไม่ให้นางตกลงปลงใจเป็นภรรยาของเขา จึงได้พยายามยืดยื้อเวลา ไม่ยอมเดินทางไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขา วันนั้นบารมีได้ไปที่บ้านของสาวสายพินและไปอ้อนวอนให้สาวเจ้าไปอยู่กับเขาตามหน้าที่ภรรยา แต่สายพินตอบปฏิเสธ เธอบอกกับบารมีว่า จะขออยู่บ้านพ่อกับแม่ของตนต่อไปอีกระยะหนึ่งก่อน ทำให้บารมีโกรธแค้นจนขาดสติ เขาผุนผันออกจากบ้านภรรยา ดิ่งตรงกลับบ้านของตนเอง เมื่อถึงบ้านก็คว้ามีดปลายแหลมคู่มือนำไปลับจนคมกริบแล้วไปหาพี่ชาย ชื่อสมหมาย ซึ่งเขารักมากที่สุด บารมีได้ขอยืมเงินพี่ชาย 2,000 บาท เพื่อนำไปใช้หนี้ค่าปลูกบ้านใหม่ ซึ่งเตรียมไว้เป็นเรือนหอที่จะอยู่กับภรรยา หากตอนนี้ยังเป็นเรือนร้าง เพราะเจ้าสาวไม่ยอมมาเป็นภรรยาเสียที พี่ชายก็ให้เงิน 2,000 บาทแก่บารมีไปตามที่เขาขอยืม บารมีจึงนำเงินไปชำระหนี้สินจนหมดสิ้น ไม่มีพันธะผูกพันกับใครอีกแล้ว อดีตพ่อม่ายซึ่งถูกโมหะและโทสะครอบงำ ก็มุ่งหน้าไปยังตำบล อันเป็นที่อยู่ของภรรยาคนใหม่ ผู้ไม่ยอมมาครองเรือนกับเขาอีกครั้ง เมื่อมาถึงบ้านของสาวสายพิน บารมีเห็นภรรยาของเขากำลังสนทนากับไอ้หนุ่มมงคล ด้วยกิริยาแช่มชื่น ระรื่นบาดตาบาดใจยิ่งนัก ครั้นทั้งสองมองเห็นเขาอากับกิริยาพลันเปลี่ยนไป ไอ้หนุ่มมงคลเลื่อนหนีพระออกไปอีกทาง ส่วนสายพินชักสีหน้าปั้นปึง แสดงอารมณ์ไม่พอใจที่เห็นเขามา บารมีเข้าไปหาสายพิน ถามนางซ้ำอีกว่าวันนี้จะไปอยู่กับเขาหรือไม่ ไม่ นางตอบปฏิเสธเหมือนเช่นทุกครั้ง ทำให้บารมีเกิดโทสะอย่างแรงกล้า ในพลันนั้นอารมณ์ร้ายของบารมีที่อัดอั้นเอาไว้จึงถึงจุดระเบิด เขากระชากมีดปลายแหลมที่เหน็บเอวออกมาแล้วโถมแทงเข้าตรงหน้าอกด้านขวาของสายพินอย่างเต็มแรงจนมีดปักคาที่ สาวเจ้ากรีดร้องสุดเสียงก่อนที่จะซวนเซถลาล้มลงไป ไอ้หนุ่มมงคลซึ่งอยู่ไม่ไกลนักเห็นเหตุการณ์สยองเกิดขึ้น จึงวิ่งเข้ามาช่วยสายพินเข้ากอดปล้ำชกต่อยบารมีพลางตะโกนให้คนในบ้านมาช่วยด้วยการส่งเสียงร้องดังลั่นไปทั่วบ้าน ในที่สุดบารมีก็ถูกจับกุมตัวไว้ได้ ส่วนสาวสายพินก็ถึงแก่ความตายด้วยบาดแผลฉกรรจ์ที่ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมตรงหน้าอกเบื้องขวา บารมีจึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมือง บารมีให้การแก้ตัวต่อศาลว่า ฝ่ายหญิงเป็นผู้ก่อเหตุก่อน จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น พวกของฝ่ายหญิงรุมจับตัวของเขาไว้ไม่ให้หนี เขาบันดาลโทสะระงับไม่อยู่ ได้ใช้มีดแทงออกไปถูกนางสายพินโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่ได้เจตนาที่จะฆ่านาง ทางฝ่ายหนุ่มมงคลและญาติของผู้ตายคือสาวสายพิน ให้การต่อศาลว่าบารมีเป็นคนแทงสายพินก่อน พวกเขาจึงเข้าไปจับกุมตัวเอาไว้ และได้ทุบตีบารมีจริง เพราะเขาต่อสู้และพยายามจะหลบหนี ศาลพิจารณาความแล้วเชื่อว่าบารมีกระทำผิดจริง จึงพิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน หลังจากที่ศาลพิพากษาแล้วและบารมีถูกกุมขังรอเวลาให้กำหนดการประหาร นายสมหมายได้ไปเยี่ยมน้องชายที่คุกด้วยความโศกเศร้าเสียใจและรักอาลัย บารมีบอกกับพี่ชายว่าเขาไม่กลัวตาย เขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องตาย เป็นห่วงแต่พี่ชายเท่านั้นจะต้องทำนาคนเดียว ไม่มีเขาช่วยอีกแล้ว ก่อนถึงวันประหารชีวิต5 วัน นายสมหมายได้ทำบุญเลี้ยงพระให้แก่บารมี โดยนิมนต์พระ7 องค์ไปที่คุก ระหว่างการทำบุญเลี้ยงพระ บารมีได้บอกกับพี่ชายว่า เขาจะมาเกิดเป็นลูกของพี่ชายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ในที่สุดก็ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตบารมี เขาถูกประหารชีวิตด้วยการถูกแขวนคอตายตกไปตามกรรมที่ได้ก่อขึ้น หลังจากบารมีตายไปจากโลกได้1 ปี นายสมหมายพี่ชายก็ได้แต่งงานกับสาวรัศมี ทั้งสองอยู่กินกันถึง3 ปี มีบุตรชายหญิงหลายคน และกำลังตั้งครรภ์ลูกอีกคนที่กำลังจะคลอด และเมื่อเด็กคลอดออกมาปรากฏว่าเป็นเด็กไม่สมประกอบมาตั้งแต่กำเนิด แขนข้างขวาสั้นกว่าแขนข้างซ้าย และลีบเล็กกว่าปกติธรรมดาครึ่งหนึ่ง นิ้วมือขวาพิการ ทุกนิ้วกุดด้วน เหลือเพียงแค่ข้อเดียว นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางติดกันหมด โดยมีหนังยึดติดกันเป็นผังผืด มีแค่นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วก้อย2 นิ้วเท่านั้นที่เป็นอิสระเคลื่อนไหวได้ตามปกติ อีกจุดหนึ่งที่ปรากฏร่องรอยประหลาด คือมีรอยแผลตรงหน้าอกส่วนด้านขวาลึกบุ๋มลงไปมีความยาวประมาณ2 นิ้ว เป็นรอยคล้ายถูกของมีคมแทง เมื่อเด็กชายเติบโตขึ้นมาจนมีอายุ3 ขวบ เดินได้และพูดได้แล้ว ก็มักจะพูดลอยๆกับตนเองบ่อยๆ ว่าการที่มีแขนข้างขวาพิการ ก็เป็นเพราะเมื่อชาติก่อนได้ฆ่าเมีย นางรัศมีผู้เป็นมารดาได้ฟังจึงเกิดความสงสัย จึงสอบถามลูกชายตัวน้อยว่าไปจำเรื่องนี้มาจากที่ไหน เจ้าหนูก็บอกว่าเป็นเรื่องของตัวเองเมื่อชาติที่แล้ว ตนได้ฆ่าเมียตัวเองตายคามือ และถูกศาลตัดสินประหารชีวิต และตนคือน้องชายของนายสมหมายผู้เป็นพ่อ นางรัศมีได้ถามนายสมหมายผู้เป็นสามี ถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปที่ลูกชายพูด สามีก็บอกว่าที่ลูกพูดต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆ เพราะตั้งแต่แรกเกิด เขาเคยบอกนางรัศมีว่า ลูกคนนี้คงเป็นน้องชายของเขาที่มาเกิด เพราะมีเขาหน้าประพิมประพายเหมือนน้องชายทุกอย่าง ผิวก็คล้ำผิดกับพี่ๆที่มีผิวขาว หากแต่นางรัศมีไม่สนใจเอง นางรัศมีไม่เคยรู้เรื่องของนายบารมี น้องชายของสามีที่ฆ่าภรรยาตาย จนได้รับโทษประหารชีวิต เนื่องจากสามีไม่เคยเล่าให้ฟัง ประกอบกับเหตุการณ์ผ่านไปหลายปี และสถานที่ที่เกิดเหตุอยู่ต่างตำบล จึงไม่มีใครจดจำ ใส่ใจนำมาเล่ารื้อฟื้น เมื่อลูกชายตัวน้อยระลึกชาติได้เช่นนี้ นายสมหมายจึงเปิดเผยเรื่องราวของน้องชายให้ภรรยาฟังโดยละเอียด เด็กน้อยยิ่งเติบโตพูดจาได้คล่องแคล่วก็ชอบพูดถึงเรื่องชาติก่อนมาก หากใครมาทักถามเรื่องแขนขวาที่พิการ เขาจะเล่าให้ฟังถึงสาเหตุของความพิการ โดยกล่าวอ้างชาติที่แล้วว่าเป็นเพราะฆ่าภรรยาตาย แม้พ่อแม่ห้ามปรามไม่ให้พูด แต่เด็กน้อยไม่ค่อยเชื่อฟัง ชอบพูดเรื่องอดีตชาติของตนเองบ่อยๆ เมื่อไม่มีใครพูดด้วย ก็มักจะพูดกับตัวเองคนเดียว และยิ่งกับผู้เป็นแม่ เด็กน้อยจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดทีเดียว วันนี้พูดถึงตอนนี้ วันต่อมาจะพูดถึงอีกตอน เล่าเป็นฉากๆ สามารถต่อเนื่องเรื่องกันได้หมด นางรัศมีผู้เป็นแม่ไม่อยากให้ลูกพูดถึงอดีตชาติ เพราะนางต้องการให้เขาเป็นลูกของนางเพียงอย่างเดียวในชาตินี้ แต่เด็กก็ยังพูดเรื่อยๆ จนเมื่อเด็กชายอายุได้5 ขวบ เขาก็ไม่พูดเรื่องอดีตชาติอย่างพร่ำเพรื่อเหมือนตอนที่เป็นเด็กๆ เว้นแต่ใครจะมาสอบถามจึงจะพูดจะเล่าให้ฟัง เด็กชายยังได้ชี้ให้มารดาดูสถานที่ซึ่งตนได้นำมีดไปลับคมตรงใต้ต้นส้มหลังบ้าน จนคมกริบ มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่เด็กชายจำไม่ได้ คือชื่อภรรยาคนแรกที่เสียชีวิตตายจากไป มีคนถามว่าตอนที่เขาแทงภรรยาในอดีตชาตินั้น มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร เด็กบอกว่าตอนนั้นโกรธมากจนยั้งสติยั้งใจไม่ไหว ลืมคิดถึงความผิดทางอาญาบ้านเมืองตลอดจนโทษทัณฑ์ที่จะได้รับ จึงได้ชักมีดออกมาแทงนางสายพินเข้าไปเต็มเหนียวเด็กกล่าวอีกว่าการที่ศาลพิพากษาลงโทษประหารชีวิตด้วยการให้แขวนคอเป็นการถูกต้องแล้วมีคนถามอีกว่าเหตุผลที่เขาฆ่าภรรยาเป็นการถูกต้องสมควรแล้วหรือ เด็กชายยืนยันว่าแม้เขาจะเกิดใหม่ในชาตินี้เขาก็ยังคิดว่าการฆ่าผู้หญิงที่ไม่ยอมติดตามสามีไปอยู่ด้วยกันเป็นการถูกต้องสมควรแล้ว ตอนถูกประหารชีวิตซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พี่ชายไม่รู้เห็นนั้นเด็กชายได้กล่าวว่า ก่อนที่จะมีการแขวนคอ3 วันเจ้าหน้าที่ผู้ทำหน้าที่เพชฌฆาตได้นำกระสอบทรายมีน้ำหนักเท่ากับตัวของเขาเอาไปทดสอบความเหนียวของเชือกและความแข็งแรงของขื่อคานโดยผูกกระสอบทรายติดกับเชือกแล้วทิ้งกระสอบทรายตกลงไป ซึ่งความเป็นจริงก่อนที่เขาจะถูกแขวนคอ มีพระภิกษุ7 รูปมาสวดมนต์ภาวนาให้เขา จากนั้นเพชฌฆาตได้นำเชือกบ่วงมาคล้องคอเขาแล้วใช้ถุงดำครอบศีรษะอีกชั้นตอนที่เชือกกระตุกรัดคอเขาคิดถึงแต่หน้าของสมหมายพี่ชายคนเดียวรู้สึกว่าเชือกรัดแน่นเหลือเกินแล้วรู้สึกว่าตัวเองหล่นลงไปกลางหลุมเพลิงที่มีเปลวไฟเจิดจ้า จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกแล้ว มารู้สึกตัวและจำอดีตชาติได้ชัดเจนอีกครั้งเมื่ออายุ2 ขวบและรู้สึกว่าพ่อของเขาในชาตินี้ก็คือพี่ชายของเขาในชาติก่อน เด็กชายยังบอกอีกว่าเขาจำได้ตอนที่ถูกประหารชีวิตมีอายุระหว่าง 23 ย่างเข้า 24 และความทรงจำที่น่าสนใจก่อนที่นายบารมีจะเดินทางไปฆ่าภรรยาเขาได้เอาเข็มขัดหนังไปฝากไว้กับน้าสาว น้าสาวได้ให้เข็มขัดหนังเส้นนี้แก่ลูกชายของตน ซึ่งลูกชายก็ใช้คาดเอวเมื่อเขาเกิดใหม่อายุได้ 6-7 ขวบเห็นลูกพี่ลูกน้องคาดเข็มขัดเส้นเดิมที่เขาได้ให้กับน้าสาวไว้ก็จำได้ว่าเป็นเข็มขัดของเขาเองเมื่อเด็กชายอายุได้ 14 ปีความทรงจำเรื่องอดีตชาติก็เริ่มเลือนลาง แต่เหตุการณ์ในปีท้ายสุดก่อนที่จะเสียชีวิตเขายังจดจำได้แม่นยำและจดจำได้ชัดเจนยิ่งกว่าชีวิตใหม่ในปัจจุบันเมื่อ10 ปีก่อนเสียอีกสรรพสัตว์ย่อมเวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรมของตนไม่มีใครที่จะสามารถหลีกหนีกรรมที่ตนก่อเอาไว้ได้